ในการเทคานบ้านดินกับบ้านทั่วๆไปจะต่างกันมาก บ้านทั่วๆไปเราทำคานเพื่อความแข็งแรงของตัวบ้าน แต่บ้านดินเราทำคานเพื่อป้องกันปลวกกับความชื้นเป็นหัวใจสำคัญ ดังนั้นคานบ้านดินจึงอยู่เหนือดิน คานบ้านทั่วๆไปจะอยู่ใต้ดิน และนี่คือตัวอย่างที่เกิดจากความชื้น นี่ที่เห็นเป็นซีเมนต์ข้างล่างไม่ใช่คาน แต่เอาปูนมาฉาบเฉยๆ บ้านหลังนี้ไม่มีคานเลย สร้างขึ้นมาบนดิน น้ำขึ้นมากับเกลือทำให้มีการผุ และก็ทำให้เกิดสีต่างๆขึ้นมาแบบนี้ นี่คือแร่ธาตุที่ขึ้นมากับน้ำ เมื่อน้ำระเหยไปก็จะทำให้แร่ธาตุเหลืออยู่ และแร่ธาตุเหล่านั้นมีการออกซิไดซ์กับออกซิเจนข้างนอกทำให้เกิดสีต่างๆขึ้นมา และในขณะเดียวกันการที่ไม่มีคานก็ทำให้ปลวกขึ้นมาในบ้านได้แบบนี้ ดังนั้นบ้านหลังนี้จึงมีการทุบคอนกรีตที่ฉาบไว้ข้างล่างออก และก็จะเทคานใหม่ ในช่วงแรกๆของการทำบ้านดินเนี่ย หลังจากเราเรียนรู้ว่าคานจำเป็นที่จะต้องป้องกันปลวก เราก็เลยเทคานเหนือดินขึ้นมา นี่คือการทำคานในช่วงแรกๆ โดยการเอาอิฐมาวางเป็นแบบ แล้วก็เทคอนกรีตลงไปข้างใน แล้วก็แกะก้อนอิฐออก เอาก้อนอิฐมาก่อต่อได้เลย การทำคานแบบนี้ก็ช่วยทำให้เราเห็นปลวกขึ้นมาได้ง่ายขึ้น แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย เราก็พบว่าการเทพื้นที่หลังทำให้คานกับพื้นแยกกัน เราจึงมาเทพื้นก่อน แล้วมาเทคานบนพื้นอีกทีหนึ่ง นี่คือวิธีที่ได้ผลดีที่สุด หลังจากเทพื้นเสร็จแล้วเราก็มาตีผังบนพื้น แล้วก็ตั้งแบบตีแบบบนพื้น เพื่อที่จะเทคานบนพื้น การทำแบบนี้ทำให้ปลวกขึ้นมาจากข้างล่างไม่ได้ และพื้นกับคานจะไม่แยกกัน เพราะว่าคานตั้งอยู่บนพื้น ในการเทคานแบบนี้ป้องกันปลวกได้ดีอย่างมาก หลายๆครั้งเราก็เอาอิฐบล็อกมาก่อตั้งเป็นแบบ แล้วก็เก็บอิฐบล็อกไว้เลย ไม่ต้องเอาอิฐบล็อกออก อันนี้ก็ง่ายอีกแบบหนึ่ง แต่เราต้องซื้ออิฐบล็อกมา แล้วก็ใช้ก้อนอิฐพิงดันอิฐบล็อกไว้เพื่อไม่ให้มันขยับ ในการเทคานเนี่ยปกติเราไม่ใส่เหล็กเส้น ไม่ใส่อะไรในคานเลย เอาแค่ซีเมนต์ใส่ลงไป และและถ้าหากว่าอยากประหยัดซีเมนต์เราก็จะเอาเศษหิน เศษปูน เศษอิฐยัดลงไปในช่อง แล้วก็เทปูนทับได้เลย ฉะนั้นเราก็จะใช้ปูนซีเมนต์น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ โดยวิธีนี้ก็ทำให้ เราได้คานที่ ราคาถูกลง ถ้าเอาอิฐบล็อกมาทำเป็นแบบเราก็ฉาบอิฐบล็อกที่หลังทำให้ลื่นขึ้น แต่ปกติเราก็จะเอาไม้แบบเอาอะไรมา ทำเป็นคาน ทำเป็นแบบแล้วก็เทคานแบบนี้ก่อน พอได้คานแบบนี้ ไม้แบบที่เราใช้เนี่ย มันก็จะทำให้มี ช่องมีรอยไม่เรียบแบบนี้ ดังนั้นเราก็จะเอาซีเมนต์ ผสมน้ำไม่ได้ใส่ทราย เอาซีเมนต์ผสมน้ำเฉยๆมาฉาบ เรียกว่ามาขัดมันก็ได้ การฉาบด้วยซีเมนต์ทำให้มันเรียบมันที่สุดเท่าที่จะมันได้ มันจะช่วยป้องกันปลวก ที่จะขึ้นมาได้ดีมาก เพราะว่าปลวกจะขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องเดินทางข้าม ฟุตบาทขึ้นมา แล้วก็มาเดินขึ้นที่คานอีกทีหนึ่ง ฉะนั้น ถ้าเราขัดมันๆเนี่ยปลวกก็จะ ขึ้นไม่ได้ เพราะเวลามันขึ้นมามันก็จะเอาดินมาโปะเป็นอุโมงค์เล็กๆเป็นสายขึ้นมา ถ้าเราขัดมันมากๆ อุโมงค์นั้นก็จะพังลงอย่างง่ายดายก็ทำให้ปลวกขึ้นบ้านไม่ได้ มันทำมา ทำอุโมงค์ขึ้นมานิดหน่อยก็พังลง ทำขึ้นมานิดหน่อยก็พังลง ก็ทำให้หมดความอดทนชวนกันกลับบ้านไปหากินที่อื่นดีกว่า นี่คือ บทเรียนจากการเทคาน ที่ผ่านๆมาของพวกเราก็จะพบว่าการขัดให้มัน เป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันปลวกได้ดีมาก ซึ่งแม้แต่บ้านคอนกรีต ถ้าเราขัดด้านล่างให้มันดีๆเนี่ย ปลวกก็จะขึ้นได้ยาก แต่โดยทั่วๆไปปลวกก็จะขึ้นมาตามท่อตามอะไรที่มัน มีช่องว่างขึ้นมา แต่โดยปกติบ้านดินเราเทพื้นก่อน ก็จะเทรอบท่อต่างๆได้ดี ทำให้ปลวกขึ้นไม่ได้ และก็คานก็จะขัดให้มันๆ ปลวกก็ขึ้นไม่ได้เช่นกัน การมีคาน สูงแบบนี้ก็จะป้องกันเรื่องน้ำท่วมได้อีกด้วย ปกติคานเราจะ สูง แปด นิ้วและก็กว้าง แปด นิ้ว เท่ากับขนาดของอิฐ เพราะขนาดของกำแพงบ้านดินก็จะประมาณ แปด นิ้วนั่นเอง เวลาเราเทคาน เราจะใช้ไม้แบบก็ได้ ใช้อิฐบล็อกก็ได้ หรือจะใช้ก้อนอิฐดินตั้งเป็นแบบก็ได้ แล้วแต่การเทคานจึงเป็นสิ่งที่ ช่วยป้องกันปลวกและความชื้นจากพื้นดินขึ้นมาได้ดีมาก แต่ก่อนเราไม่ได้คิดเรื่องนี้ แต่จาก การ ได้ทำบ้านดินมาเยอะทำให้เราเรียนรู้ว่าวิธีนี้คือวิธีที่ดีที่สุด ถ้าจะทำบ้านให้ทนทานแข็งแรง ต้องเทพื้นหนาๆก่อน แล้วค่อยมาตีผัง และก็เทคานข้างบนบ้านนั้น นี่คือวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่ผ่านมา